ตอนนี้ท่านประธานพิธีก็ได้ร่วมวอร์มร่างกายนะครับกับนักวิ่งทุกท่านนะครับที่มา
อ่านะครับท่านผู้เกียรติอีกท่านหนึ่งนะครับถือว่าเป็นผู้ที่สนับสนุนวงการการศึกษานะครับท่านมณพรเจริญศรีนะครับท่านรัฐมนตรี อ่าวอร์มร่างกายเรียบร้อยขอบพระคุณทุกท่านครับ
ก็กลับมาที่เส้นชัยกันอย่าง พร้อมๆกันเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าถ้วยรางวัลนี้จะเป็นของ
ตะบูนนะครับคุณครูด้วยครับคุณท่านรองด้วยครับท่านรองรองสดๆใหม่ๆ
โนบิชากรุ๊ปจำกัดโดยวันนี้มีผู้รับแทนนะคะท่านภัทรวดีมีระหงค่ะท่านผู้อำนวยการ
นะครับในบริเวณแห่งนี้หรือท่านใดยังอยากจะวอร์มร่างกายรอนะครับ
ได้นะคะ
ก็วอร์มรอได้
เป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้นม จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อน้องสพมนครพนมครั้งที่หนึ่งประจำ
จังหวัดนครพนม คุณจิรวัฒน์เวียงด้าน รองนายก
นักวิ่งสิบกิโลเมตรที่เพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะคะตอนนี้
อ่าเพิ่งเดินทางมาถึงก็มีนะครับเรียนเชิญนะครับสิ่งที่วันนี้เรามีกองเชียร์มาเพียบนะครับขอบคุณทีมงานทุกๆทีมงานนะครับ
อย่าลืมโบกไม้โบกมือให้ตากล้องเรา
สี่สิบและสี่หนึ่งอ่าเราจะเริ่มนับจากห้าสิบนะครับถอยหลังนะครับ สอง หนึ่ง ไปแล้วครับ ฟันรันอยู่ที่บริเวณร้านอาหารริเวอร์บีชครับ นครพนมสู้สู้ ขอบพระคุณท่านสุภชัยโพสุนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม
ปล่อยตัวนักวิ่งห้ากิโลขาแรงของเรา
เทศบาลเมืองนครพนมนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง กิโลเมตรไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
อีกทางหนึ่งด้วย เราคงจะได้เห็นว่าการท่องเที่ยวนครพนมทุกวันนี้นะครับสองปีมานี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเป็นตัวแทนท่านทั้งหลายเปิดกิจ
พอพรมากำลังตามหาครูโรงเรียนหนองบ่อวิทยานุกูลนะครับตอนนี้พอครับ เอ่อพอครับครับขอจะเป็นความพร้อมนะครับต่อห้ากิโลครับ
ในพระบรมราช
น้องบอกวิทยานุกูลถ้ามาคนเดียวไม่ให้ถ่ายบนเวทีนะครับ พอก็คือคนสหรัฐนะมีบางอย่าง อ่ามีเวลาถ่ายภาพอีกประมาณสิบนาทีครับเชิญปิยมหาราชาลัยครับ ท่านรองวรายุทธโพอชิไปใส่เนาะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียน
เชิญทีมงานนาวาพิษครับนาวาพิษนาวาพิษ ต่อจากนาวาพิษ อุเทนครับเดี๋ยวต่อนางกระถานะครับอุเทนครับ